สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาเข้าป่าอีกเด้อค่ะเด้อพอดี อากาศดีเนาะเฮาก็เลยมาเข้าป่าพามาเบิ่งผักกูดกะผักกูดเฮามาอัปเดตผักกูดว่าเป็นจังไดมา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 เบิ่งกันเป็นจังไดอ๋อ
เหลือเฟือแล้ว
มึง มึงผักกูดผักกูดยังบ่ปงกำลังกำลังกำลังขึ้นมาเห็นบ่ผักกูด อันนี้เฮามาเบิ่งยังน่าจะอาทิตย์หนึงค่ะแดดดีๆมันอาจสิโผล่แล้วจ้ะเบิ่งเฮามาส่องเบิ่งสิได้ฮะอาทิตย์
อาทิตย์หน้าไปเก็บแท้
อาทิตย์หน้ามันกำลังขึ้นบ่
เพราะมัน เออ
นี่มันกำลังโค้งๆขึ้นมา เดี๋ยวเราไปสำรวจเบิ่งป่า
เดี๋ยวเขาจกขึ้นแจง
นี่ไงอันนี้อือหรือว่าท่านได้ขึ้นนี่แต่มึงวะ
ใส่แล้ว
มันเป็นเงาเงาอยู่มึง
เกิดแน่นอน
อืมเอามาสำรวจผักกูด นี่บ่ทันได้ขึ้นเห็นต้นหนึงอยู่นี่อืมต้นนี้ต้นนี้เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูผักกูดมื้อนี้บ่ทันได้หักเด้อค่ะมาส่องเบิ่งซื่อๆมันยังบ่ขึ้น อันนี้มันส่งสิตายเฮ็ดจั่งใดนี่
บ่ตายอย่าไปจับ
น่ะ บ่ขึ้น
กำลังขึ้นขึ้นมาตาย
เห็นบ่ผักกูดเด้อค่ะเฮามามาอัปเดตผักกูดกำลังตุปูติปิเอ้าต้นนี้มึงสังเกตมั้งต้นเก่ามันต้นเก่ามันก็หักใบบ่หักดิลงมากำลังสิปงผักกูดกำลังสิปงค่ะ
อืมกำลังสิขึ้น
กำลังสิขึ้นกำลังสิขึ้นเลยบ่ทันได้ออกยังบ่นี่เห็นบ่
อันนี้ พูดพูดก็คือ
ตอมัน ตอมัน
พูดก็คือดูสิ
อุ้ยมึงดูมึงดูกำลังเป็นกีบเป็นกีบอยู่มึงดูนี่ผักกูดมาอัปเดตผักกูดเด้อค่ะเด้ออีกอาทิตย์หนึงถ้าแดดดีๆอาจสิได้เก็บถ้ามันบ่แดดแต่มันหนาวมันก็สิบ่บ่ใหญ่มันก็ต้องรอไปอีกจักหน่อยนี่นี่คนเอามาสำรวจป่าอืมนี่เด้อจ้ะแล้วเฮามาทำธุระก็เลยหาแบะแบะเบิ่งเนาะเป็นจั่งใดอืมอืมต้นนี้สิขึ้นก่อนหมู่นี่เห็นบ่ขึ้นแล้วกำลังโค้งแล้วนี่อีกให้มันถึกแดดเปิดให้มันถึกแดดมันสิขึ้นอุ้ยอวบๆเบิ่งดูพุ่นโอ้ยมันมันก็สิหลายปีอยู่เนาะเพื่อสิได้อันนี้ดอกควีตเวสนี่ควีตเวสกำลังงามๆเลยเขาว่าฟังนี่นี่นะคะดอกไม้ชมดอกไม้ธรรมชาติเด้อค่ะเด้อธรรมชาติ
เหลือเฟือแล้วเจ้าไปปลูกโลด
อืม